นิทานเรื่อง น้องอุ่นกับไทเซราทอปส์เพื่อนรัก คืนหนึ่ง หลังจากที่น้องอุ่นไปเที่ยวสวนสนุกไดโนเสาร์กับพ่อและแม่ทั้งวัน น้องอุ่นได้เห็นไดโนเสาร์มากมาย ทั้งทีเร็กซ์ตัวใหญ่ และเสียงคำรามของมันยังติดอยู่ในหัวไม่หาย พอกลับมาบ้าน น้องอุ่นอาบน้ำแปรงฟัน แล้วเข้านอนด้วยรอยยิ้ม คืนนี้คงฝันถึงไดโนเสาร์แน่ ๆ เลยอะ น้องอุ่นพูดเบาๆ ก่อนจะหลับตา แล้วทันใดนั้นเอง น้องอุ่นก็พบว่าตัวเองอยู่ในทุ่งกว้างใหญ่ รอบตัวเต็มไปด้วยต้นเฟิร์นสูงๆ กับภูเขาไฟที่ควันลอยคลุ้ง ที่นี่คือโลกไดโนเสาร์จริงๆเหรอเนี่ย น้องอุ่นอุทานด้วยความตื่นเต้น จู่ๆ ก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆ ดังเข้ามา ตึง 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 น้องอุ่นหันไปเห็นไดโนเสาร์ตัวโต มีสามเขาอยู่บนหัว แผ่นกระดูกหนาใหญ่ตรงคอ เหมือนโล่ มันเดินเข้ามาอย่างช้าๆ และพูดเสียงนุ่ม สวัสดี เราชื่อไทซี่ เป็นไทเซราทอปส์นะ ยินดีที่ได้รู้จัก น้องอุ่นตาโต ว้าว ไทเซราทอปส์พูดได้ด้วย ไทซี่หัวเราะเบาๆ ฮ่าในฝันของเด็กดีทุกคน ไดโนเสาร์พูดได้ทั้งนั้นแหละ ทั้งสองเดินเล่นไปด้วยกัน ไทซี่เล่าเรื่องไดโนเสาร์แต่ละชนิดให้น้องอุ่นฟัง นั่นไง เจ้าตัวยักษ์คอยาวๆ ชื่อว่าบรอนโทซอรัส มันกินพืชเหมือนเรา ส่วนฝูงที่วิ่งเร็วๆอยู่ตรงโน้น เรียกว่าแกลโลมิมัส พวกนั้นกินแมลง น้องอุ่นพยักหน้าอย่างตั้งใจ โลกของไดโนเสาร์น่าสนุกจังเลยนะไทซี่ ใช่สิ แต่เราทุกตัวต้องอยู่ร่วมกันอย่างระวัง เพราะบางครั้งทีเร็กซ์ก็แอบมาหาอาหารแถวนี้เหมือนกันนะ ขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน ก็ได้ยินเสียงร้องแหลมๆดังมาจากพุ่มไม้ เงียว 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 น้องอุ่นกับไทซี่รีบเดินไปดู พบลูกไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ สีเขียว มีแผงกระดูกบนหลัง โอ้ นี่คือลูกสเตโกซอรัส ดูเหมือนมันจะหลงจากฝูงนะ น้องอุ่นย่อตัวลงลูบหัวมันเบาๆ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาครอบครัวเอง ไทซี่ยิ้ม ดีเลย อุ่นใจดีจริงๆ เราไปกันเถอะ ระหว่างทางทั้งสามต้องเดินผ่านป่าทึบและลำธาร เจอไดโนเสาร์หลายชนิดที่น้องอุ่นจำได้จากสวนสนุก นั่นไง พวกแองคิโลซอรัส มีหางเป็นลูกตุ้มไว้ป้องกันตัวอ๋อเข้าใจแล้ว น้องอุ่นพูดด้วยความภูมิใจ แล้วตัวที่บินอยู่บนท้องฟ้านั่นล่ะ นั่นคือเทอโรแดกทิล มันไม่ใช่ไดโนเสาร์แท้ๆ แต่เป็นสัตว์บินร่วมยุคเดียวกัน ไทซี่อธิบายอย่างใจเย็นเหมือนครูสอนวิทยาศาสตร์ ระหว่างเดินข้ามลำธารน้ำไหลแรงนิดหน่อย ลูกสเตโกซอรัสเกือบลื่นตก แต่ไทซี่รีบใช้เขาทั้งสามยันไว้ แล้วน้องอุ่นก็ช่วยดึงขึ้นมา ขอบใจนะไทซี่ เพื่อนต้องช่วยกันเสมอ ไทซี่ตอบ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทุ่งหญ้าที่มีฝูงสเตโกซอรัสตัวใหญ่หลายตัว ลูกตัวน้อยรีบวิ่งเข้าไปหาแม่ของมันด้วยความดีใจ ขอบใจมากนะอุ่น ขอบใจมากนะไทซี่ แม่สเตโกซอรัสพูด ไทซี่พยักหน้า เราแค่ช่วยเพื่อนให้ได้กลับบ้านเท่านั้นเอง ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า น้องอุ่นมองท้องฟ้าสีส้มทอง แล้วหันไปหาไทซี่ วันนี้สนุกที่สุดเลย ขอบคุณนะเพื่อนรัก ไทซี่ยิ้ม เราก็เหมือนกัน อุ่นกลับไปฝันดีนะ แล้วเจอกันใหม่ ทันใดนั้น ลมอุ่นๆพัดผ่าน น้องอุ่นรู้สึกเบาหวิว แล้วก็ กลับมานอนอยู่บนเตียงของตัวเอง แสงแดดยามเช้าส่องลอดม่านกรามา ฝันดีจังเลย น้องอุ่นพูดพร้อมยิ้ม ข้อคิดของเรื่องนี้คือ เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจดี แม้ในฝัน ความอบอุ่นนั้นก็จะกลับมาหาเราเสมอ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ